ขนมปัง อดใจไม่ไหวใช่ไหม ลุกมาเลย ลุกมาเลยแม่นบ่ อดใจบ่ได้แม่นบ่ เอาอยู่บ่นี่ เอาบ่ ฮะ เอาบ่ล่ะ เอาอยู่บ่ เอาบ่นี่ นี่ <laughs> เนี่ย เอา ขึ้นมาติล่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา เออ นั่งลง เอามือมา มือน่ะ มือมา เอามือ ใส่มือ มือเด้ เอามือมา <laughs> เอามือมา เอานี่ เอามา เอา เอานี่ เอานี่ หอมบ่ หอม หอมแม่นบ่ อีขี้หลง ขี้หลงบ่แม่นหมาข่อยเด้อพี่น้อง แต่ว่าข่อยมากรีดยางมันก็มาเฝ้า เฝ้าแล้วนอนเฝ้าอยู่ป่ายางซุคืน ว่าแต่มามันก็แล่นมาโลด หมาแถวนี้แหละจ้ะ เอา เอาดิ เอา เร็วๆ เอา อ่ะ นั่น กินแล้ว